ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะ วันนี้อังคารที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พบกับดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยค่ะ
และผมชัยรัตน์ ถมยานะครับในวันนี้ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับที่มีต่อพนักงานของไทย พี บี เอส โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารสำนักงานใหญ่องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะในช่วงหนึ่งพระองค์ทอดพระเนตรห้องออกอากาศข่าวห้องนี้นะคะและทรงสนพระทัยกระบวนการผลิตข่าวรายการรวมถึงการดำเนินงานของสสทค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือสสทหรือไทย พี บี เอส ซึ่งตั้งอยู่ที่เขตหลักสี่โดยมีนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปประธานกรรมการนโยบายสสทนายเทพชัยหย่องผู้อำนวยการสสทพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์ความเป็นมาของสสท ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในฐานะองค์กรสื่อสาธารณะที่ไม่แสวงผลกำไรแห่งแรกของประเทศไทย พร้อมกับทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายชื่ออาคารสำนักงานใหญ่ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานใหญ่นี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อสร้างขึ้นบนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ หกสิบห้า ตารางวาและได้ย้ายจากสำนักงานชั่วคราวมาดำเนินการออกอากาศณที่ตั้งปัจจุบันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกอบด้วยอาคารหลักสี่หลังเพื่อดำเนินงานวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงในรูปแบบสื่อสาธารณะที่ตระหนักถึงผลประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญเริ่มออกอากาศวิทยุโทรทัศน์ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้ชื่อ ที พี บี เอส ไทย พี บี เอส ที วีไทย และเปลี่ยนเป็นไทย พี บี เอส ในปัจจุบัน ซึ่งในการเผยแพร่สู่สาธารณะได้อาศัยเทคโนโลยีการสื่อสารได้รับการส่งภาพข่าว สี่ วิธี ได้แก่การส่งภาพข่าวผ่าน smart mobile ผ่าน เอฟ ที พี ผ่านระบบ feed และผ่านระบบดาวเทียมบีแกนเพื่อให้ประชาชนได้รับชมรายการข่าวสาร รายการสาระบันเทิง และรายการสาระประโยชน์ที่มีคุณภาพ ที่ผ่านมาไทย พี บี เอส ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นด้านสื่อสารมวลชน อาทิ รางวัลข่าวสร้างสรรค์สังคมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สาขาโทรทัศน์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน สาม รางวัล และรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน สิบ รางวัล จากนั้นทอดพระเนตรห้องออกอากาศหนึ่งที่ใช้สำหรับการออกอากาศข่าว เก้านาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกา และข่าวในพระราชสำนัก ในโอกาสนี้ทรงทดลองอ่านข่าว ซึ่งทางกองบรรณาธิการได้ถวายบทข่าว และถวายคำแนะนำในการอ่านข่าวโทรทัศน์ และวิธีการใช้อุปกรณ์สำหรับผู้ประกาศข่าว
ก็สามารถอ่านได้เลย
ประกอบด้วยอาคารหลักสี่หลัง ได้แก่อาคาร เอ เป็นอาคารอำนวยการ อาคาร บี เป็นอาคารปฏิบัติการ อาคาร ซี เป็นอาคารบริการ และอาคาร ดี เป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้ รวมทั้งเป็นที่ตั้งของสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะ มีพื้นที่จัดกิจกรรมด้านสื่อสาธารณะ และสื่อสารมวลชนทั่วไป
พร้อมกับทรงฉายพระฉายาลักษณ์หน้าวิดีโอวอลรวมทั้งทอดพระเนตรห้องออกอากาศ สาม ที่ใช้เป็นห้องออกอากาศรายการต่างๆ อาทิ รายการตอบโจทย์ รายการสถานีประชาชน และรายการศิลป์สโมสร เนื่องจากเป็นห้องออกอากาศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุด สามารถเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมชมการบันทึกรายการได้ และยังได้ทอดพระเนตรห้องควบคุมระบบการออกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปัจจุบันแพร่ภาพออกอากาศได้ สอง ช่องทาง ด้วยระบบเครื่องส่งภาคพื้นดินที่มีอยู่ทั่วประเทศกว่า ห้าสิบ สถานี และแพร่ภาพด้วยสัญญาณดาวเทียมไทยคม ห้า เป็นการส่งสัญญาณภาพแบบดิจิทัลในระบบสัญญาณภาพทั้ง เอส ดี และ เอช ดี ซึ่งกำลังพัฒนาสู่การออกอากาศโทรทัศน์ด้วยความชัดเจนสูง หรือ เอช ดี High Definition รวมทั้งมีสถานีวิทยุไทย พี บี เอส ออนไลน์ เว็บไซต์ด้านข่าว ด้านรายการ และเว็บทีวีที่ใช้สำหรับการถ่ายทอดสด
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ หก มาตรการนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอและขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันในการเฝ้าระวังป้องกันโรคมือเท้าปากหลังจากพบว่าขณะนี้ครับมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ที่ติดกับแนวชายแดนหลายจังหวัดขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่าการระบาดของโรคมือเท้าปากในปีนี้รุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีนะครับโดยขณะนี้พบว่ามีการกลายพันธุ์ของเชื้อเอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด สายพันธุ์ ซี สี่ และเชื้อคอกซากิเอ สิบหก แล้วครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่เขตปทุ